สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ เอ ไอ อีกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงคิว Meta เอ ไอ บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมเข้าใน พี ซี นะครับ พิมพ์คำว่า meta dot เอ ไอ นะครับ เขาบอกว่าคุณยังไม่สามารถใช้ Meta เอ ไอ ได้ในขณะนี้นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เขากำลังทยอยนะครับ ให้ใช้ในแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเราใช้ผ่าน พี ซี ได้เมื่อไหร่ผมจะมาทำคลิปสอนเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับใน Messenger ของเรานะครับใช้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมหยิบมือถือขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ทุกท่านลองเข้าไปที่แอปที่ชื่อว่า Messenger ดูนะครับอ่าผมจะแตะ Messenger ขึ้นมานะครับ ทีนี้ให้มองมาด้านล่างนี่ครับ Chat แล้วก็ Meta เอ ไอ แล้วก็ Story เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับเราจะมีปุ่ม Meta เอ ไอ โผล่ขึ้นมาใน Messenger มือถือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีคำว่าถาม Meta เอ ไอ หรือค้นหาข้อมูลอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะเข้าไปคุยกับ Meta เอ ไอ โดยตรง โดยการแตะเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับ นี่แตะขึ้นมาเลยนี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้เพื่อให้เรานะครับ พิมพ์คำถามหรือว่าลองทดสอบโดยการใช้พร้อมนะครับที่ Meta เนี่ยเขาเตรียมมาให้เราว่าถ้าคุณใช้พร้อมที่เราเตรียมให้เดี๋ยวเราจะตอบคุณให้ดูนะครับว่าคำตอบคืออะไรเป็นต้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้พร้อมที่ Meta เตรียมให้ หรือเราจะพิมพ์ข้อความถามเองก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันการใช้งานกับแชทโดยทั่วไปเลยกับอันอื่น ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini นะครับ ในส่วนของ Meta เอ ไอ ก็ใช้แบบเดียวกันเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับอ่ะผมจะลองถามเขาว่านะครับอขอแคปชั่นโดนใจเพื่อจะโพสต์ Facebook ในเช้าวันนี้อ่ะแล้วผมก็ส่งไปนะครับ ผมอยากจะโพสต์ Facebook นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาตอบมา นี่นะครับ นี่ตอบมาแล้วนะครับ แคปชั่นอารมณ์ดีนะ ถ้าจะโพสต์แบบอารมณ์ดีก็ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้นะครับ ถ้าจะโพสต์แคปชั่นแบบแรงบันดาลใจก็แคปชั่นตามนี้นะครับ อารมณ์ขันเลือกแคปชั่นตามนี้ได้เลยนี่นะครับ แคปชั่นตอนเช้านี่ครับ นั่นก็แปลว่านะครับ เราสามารถที่จะแชทคุยกับ Meta นะครับ เหมือนกันกับการคุยผ่าน ChatGPT อย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของ Facebook แล้วเนาะนะครับ ก็เป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในขณะนี้นะครับ ที่เอามาให้เรานะครับ ทดลองใช้งานนะครับ ผมถือว่าอยู่ในระหว่างการทดลองนะครับ เพราะว่าออปชันอะไรต่างๆ น่าจะค่อยๆทยอยตามมานะครับ แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวดี หรือว่าเป็นอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้มันสร้างรูป มันจะสร้างได้ไหมนะครับ สร้างรูปภาพผู้ชาย สวมสูท สูทพิมพ์ผิดเดี๋ยวแก้เอานะครับ สวมสูท ภาพผู้ชายสวมสูทนะครับกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ที่ทำงาน อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบ อ๋อนะครับฉันสร้างรูปภาพนั้นไม่ได้ให้ฉันช่วยสร้างรูปภาพอื่นแทนได้ไหมอ่ะ แล้วคุณสร้างภาพอะไรได้บ้าง อ่ะถามเขาคืนนะครับ สร้างภาพประกอบข้อความโลโก้แบนเนอร์ภาพประกอบบทความหรือโพสต์นี่ไงนะครับเขาบอกความสามารถเขาแล้วนะครับ ภาพอธิบายขั้นตอนการใช้งานขั้นตอนการทำอาหารภาพประกอบแนวคิดประกอบเรื่องราวอ๋อนะครับ อ่ะถ้างั้น สร้างภาพโลโก้ให้หน่อยได้ไหม อ่า ยังไม่ได้อีกครับ สร้างภาพ โน้ตบุ๊กได้ไหม อ่านะครับก็มีแต่บอกว่ายังไม่ได้ก็คือแสดงว่าความสามารถในการสร้างภาพนั้นยังไม่เก่งเหมือน Bing เหมือนอ่า เอ ไอ ตัวอื่นๆเนาะแต่ความสามารถในการพูดคุยตอบคำถามน่าจะได้เนาะนะครับ นี่นะครับ ไงบอกตอนนี้ว่า แคปชั่นและข้อความบนภาพอ๋อโลโก้แบนเนอร์ภาพประกอบบทความหรือโพสต์ ผมกำลังทำบทความเรื่องการใช้งาน เอ ไอ สร้างภาพประกอบให้ได้ไหม อ่ะถามอีกรอบดูสิ โอเคสรุปแล้วก็คือ ยังไม่ได้นะครับอ่ายังไม่ได้หรือใครได้ก็มาแนะนำผมหน่อยก็แล้วกันว่าทำยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ทดสอบแล้วก็คือสร้างภาพอะไรก็ยังไม่ได้เนาะเอาง่ายๆดูสิ สร้างภาพวงกลมได้ไหม อ่าเห็นไหมถามอะไรก็ยังไม่ได้ก็แปลว่ายังไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับแต่ถ้าถามเกี่ยวกับนะครับความรู้นะครับหรือเรื่องนั้นนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อยากให้สรุปเรื่องประโยชน์ของการใช้งาน เอ ไอ ให้หน่อยว่าทำอะไรได้บ้าง อ่ะเห็นไหมครับทีนี้เขาก็ อะไรที่เขาถนัดเขาก็จะทำออกมาได้ไหมครับนี่ประโยชน์การใช้งานนะครับ ด้านธุรกิจด้านการศึกษาด้านสุขภาพนี่ชีวิตประจำวันนะครับนี่นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ Meta เอ ไอ ก็ถือว่าอยู่ในขั้นการใช้งานแบบทดลองนะครับ และสังเกตตอนนี้นะครับมีมันกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บนี่ตรงนี้ พี ซี นะครับนี่แปลว่าตอนเราคุยอะครับเราคุยในมือถือนะครับแต่ เวลาเขาตอบมานี่นะครับ เราสามารถเข้ามาอ่านนะครับ การสนทนาทั้งหมดเนี่ยผ่าน พี ซี ตรงนี้ก็ได้นี่นะครับ แต่เรายังไม่สามารถที่จะพูดคุยผ่าน ผ่าน พี ซี ได้นะ เท่าที่ผมสังเกตดูนี่นะครับ ก็คือผลลัพธ์จากที่เราพูดคุยผ่าน Messenger นะครับในมือถือ แต่เวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถมาคลิกตรงนี้ดูนะครับเนี่ยว่าเราคุยอะไรไปบ้างกับ Meta นี่แล้วก็คลิกเปิดดูได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมคุยกัน เมื่อเช้านี้เห็นไหมครับแคปชั่นโดนใจนั่นนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตก็แล้วกันนะครับ มาเล่าสู่ฟังนะครับ ว่าตอนนี้ Meta เอ ไอ นะครับ น่าจะใช้งานได้นะครับ เป็นบางคนเนาะนะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ไม่เห็นปุ่มนี้โผล่ขึ้นมาในมือถือก็ได้เนาะนะครับ แต่ถ้าใครโผล่ขึ้นมาแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ รอให้อัปเดตเต็มๆแล้วเราจะได้ใช้เต็มๆกันอีกทีก็แล้วกันนะครับ ก็มาอัปเดตเรื่องใหม่ๆให้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ